เวลาเราพูดถึง Stroke หรือภาวะหลอดเลือดสมองเนี่ยนะครับ หลายคนอาจจะนึกถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นปุ๊บ แล้วก็จบ แต่ความจริงแล้วมันไม่ใช่เลยครับ มันเป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นเอง จุดเริ่มต้นของการเดินทางครั้งใหม่ที่ส่งผลกระทบเป็นวงกว้างเหมือนระลอกคลื่นเลยแหละครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่าชีวิตหลัง Stroke เนี่ยมันเป็นยังไงกันแน่ ทั้งสำหรับตัวผู้ป่วยเอง และคนที่อยู่ข้างๆเขาครับ แต่ก่อนที่เราจะไปไกลกว่านั้นนะครับ อยากให้ดูตัวเลขนี้ก่อน 90% ครับ มันคืออะไรนะหรอครับ นี่คือตัวเลขที่มาจากสถาบันสุขภาพแห่งชาติของสหรัฐหรือ NIH เลยนะ เขาบอกว่า Stroke เนี่ยเกือบทั้งหมดหรือมากถึง 90%เลยทีเดียว เราป้องกันได้แค่จัดการกับปัจจัยเสี่ยงที่เราปรับเปลี่ยนได้ 10 อย่างเท่านั้นเอง เป็นข่าวดีที่ให้ความหวังมากๆเลยใช่ไหมครับ
แต่ก็นั่นแหละครับ แม้ว่าเราจะป้องกันได้ แต่ก็ยังมีคนนับล้านทั่วโลกที่ต้องเผชิญกับมันไปแล้วคำถามสำคัญก็คือ แล้วยังไงต่อล่ะ ชีวิตหลังจากนั้นเป็นยังไง นี่แหละครับ คือประเด็นหลักที่เราจะมาคุยกันในวันนี้ คือเราจะพักเรื่องการป้องกันไว้ก่อน แล้วหันมาดูโลกแห่งความเป็นจริงของผู้ที่รอดชีวิตจาก Stroke รวมถึงผู้ดูแลของเขาด้วยครับ
โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่จุดศูนย์กลางของเหตุการณ์กันเลย นั่นก็คือการหยุดชะงักแบบฉับพลันของชีวิต มาดูกันครับว่าผลกระทบแรกสุดที่เกิดขึ้นทันทีเนี่ยมันรุนแรงแค่ไหน
เพื่อให้เห็นภาพความสำคัญของเรื่องนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่ามันไม่ใช่เรื่องเล็กๆ เลย ข้อมูลจาก NIH เนี่ยชี้ชัดเลยว่า Stroke เป็นสาเหตุของการเสียชีวิตและความพิการอันดับ 2 ของโลกนะครับ ไม่ใช่อันดับ 10 หรืออันดับ 5 แต่อันดับ 2 เลยทีเดียว นี่มันเป็นวิกฤตด้านสุขภาพระดับโลกเลยแหละครับ
เอาล่ะครับ จากจุดศูนย์กลางทีนี้เรามาดูระลอกคลื่นลูกแรกที่แผ่ออกมากันดีกว่า นั่นก็คือเส้นทางของผู้รอดชีวิตเองเลย ซึ่งต้องบอกว่าผลกระทบเนี่ยมันซับซ้อนแล้วก็แตกต่างกันไปในแต่ละคนมากๆเลยครับ ผลกระทบเนี่ยนะครับมันจะขึ้นอยู่กับว่า Stroke ไปเกิดที่สมองซีกไหน มันเหมือนกับกระจกเงาเลยครับ ถ้าเกิดที่สมองซีกขวา ร่างกายซีกซ้ายก็จะได้รับผลกระทบไปเต็มๆ อาจจะมีอาการอัมพาตซีกซ้าย และพฤติกรรมก็จะเปลี่ยนไป จะดูกระฉับกระเฉง หุนหันพลันแล่นไปหน่อย แต่ถ้ากลับกัน ถ้าเกิดที่สมองซีกซ้าย ร่างกายซีกขวาก็จะอ่อนแรงไป แล้วที่กระทบหนักๆเลยก็คือเรื่องการพูด การใช้ภาษา แถมพฤติกรรมก็จะดูช้าลง ระมัดระวังไปหมดทุกอย่างเลยครับ
แล้วมันไม่ได้มีแค่นั้นนะครับ ยังมีอาการอื่นๆ ตามมาอีกเพียบเลย ไม่ว่าจะเป็นกล้ามเนื้อที่อยู่ๆ ก็เกร็งขึ้นมาเอง ปัญหาเรื่องการกลืนอาหารที่เคยเป็นเรื่องง่ายๆ การมองเห็นที่เปลี่ยนไป ความรู้สึกอ่อนเพลียตลอดเวลา ปัญหาการทรงตัว หรือบางคนอาจจะมีอาการชักร่วมด้วย ซึ่งลองนึกภาพตามดูสิครับว่า แค่เรื่องพวกนี้ก็ทำให้การใช้ชีวิตประจำวันมันยากขึ้นขนาดไหน
เรื่องร่างกายก็ว่าหนักแล้วนะครับแต่ผลกระทบมันไม่ได้จบแค่นั้น สุขภาพจิตนี่ก็เป็นอีกเรื่องที่ใหญ่มากๆเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มผู้รอดชีวิตที่อายุยังน้อยเนี่ย ข้อมูลบอกชัดเลยว่า มีแนวโน้มที่จะมีความวิตกกังวลสูงกว่าคนทั่วไปถึง 2 เท่าเลยนะครับ ซึ่งเป็นมิติที่เรามองข้ามไปไม่ได้เลยจริงๆ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการฟื้นฟูสมรรถภาพหรือที่เราเรียกกันว่ากายภาพบำบัดนี่แหละครับ คือหัวใจสำคัญที่สุดเลย มันเป็นกระบวนการที่ค่อยๆ ฝึกฝนทุกอย่างกลับมาใหม่ ตั้งแต่การเคลื่อนไหว การพูดคุย ไปจนถึงการดูแลตัวเองในเรื่องง่าย ๆ เป้าหมายก็คือเพื่อให้ผู้รอดชีวิตสามารถกลับไปใช้ชีวิตอย่างอิสระมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ครับ
ทีนี้ระลอกคลื่นมันไม่ได้หยุดอยู่แค่ที่ตัวผู้ป่วยนะครับ มันยังแผ่ไปถึงคนรอบข้างด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ดูแล ซึ่งต้องบอกเลยว่าชีวิตของพวกเขาก็เปลี่ยนไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือเหมือนกันครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าโลกใบใหม่ของผู้ดูแลเป็นยังไง
วินาทีแรกที่รู้ข่าวเนี่ยนะครับสำหรับคนที่เป็นผู้ดูแล ความรู้สึกที่ถาโถมเข้ามาก็คือ ความตกใจ ความรู้สึกเหมือนไปต่อไม่ถูกทำอะไรไม่ถูก แล้วก็ความกังวลสารพัดเลยครับ เพราะจู่ๆก็ต้องมารับบทบาทใหม่ที่ไม่มีใครเคยสอน ไม่มีใครเคยเตรียมตัวมาก่อนเลย
บทบาทผู้ดูแลเนี่ยน้องบอกเลยว่าเป็นหนึ่งในบทบาทที่ท้าทายที่สุดในชีวิตเลยก็ว่าได้ครับ คืออยู่ดีๆ ความรับผิดชอบใหม่ๆ มันก็กองเข้ามาเต็มไปหมด ตั้งแต่เรื่องในบ้านที่ต้องจัดการมากขึ้น ไปจนถึงเรื่องยากๆ อย่างการจัดยา การพาไปหาหมอ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นแบบปุ๊บปั๊บแล้วก็หนักอึ้งมากๆเลยครับ
ดังนั้นผู้ดูแลจึงไม่ได้เป็นแค่คนดูแลนะครับ แต่เป็นเหมือนคู่หู เป็น partner คนสำคัญที่สุดในเส้นทางการฟื้นฟูเลยละครับ เขาคือคนที่คอยอยู่ข้างๆ คอยช่วยเหลือ คอยให้กำลังใจในทุกๆก้าว บอกเลยว่าถ้าไม่มีพวกเขา การฟื้นตัวคงจะยากกว่านี้หลายเท่าเลย แต่ที่สำคัญมากๆเลยนะครับ ก็คือผู้ดูแลเองก็ต้องไม่ลืมดูแลตัวเองด้วย ไม่งั้นจะหมดแรงไปซะก่อน นี่คือ 4 ขั้นตอนง่าย ๆ ที่ช่วยได้ครับ 1 เลยคือหาข้อมูลเยอะๆ จะได้เข้าใจสถานการณ์มากขึ้น 2 คืออย่าแบกไว้คนเดียวครับ ขอความช่วยเหลือจากคนอื่นบ้าง 3 คือหาเวลาพัก อาจจะหาคนมาช่วยดูแลชั่วคราวเพื่อให้เราได้เบรกบ้าง และข้อสุดท้ายที่สำคัญไม่แพ้กัน คือหาเวลาให้ตัวเองครับ ไปทำอะไรที่ชอบบ้างเพื่อชาร์จแบตให้ตัวเอง นี่คือสิ่งจำเป็นมากๆเลยนะ ไม่ใช่เรื่องเห็นแก่ตัวเลย
และแล้วเราก็มาถึงระลอกคลื่นลูกสุดท้ายครับ ซึ่งเป็นเรื่องของการมองไปข้างหน้า นั่นก็คือ การป้องกันไม่ให้มันเกิดซ้ำสอง หรือที่เรียกว่าระลอก2นั่นเองครับ ซึ่งเรื่องนี้บอกได้คำเดียวว่าสำคัญมากๆครับ
อันนี้อาจจะเป็นข้อมูลที่น่าตกใจนิดหนึ่งนะครับ แต่ต้องรู้ไว้เลยสำหรับคนที่เคยเป็น Stroke มาแล้วครั้งหนึ่งเนี่ย โอกาสที่จะเป็นซ้ำมันสูงกว่าคนปกติถึง 6-15 เท่าเลยนะครับ ย้ำอีกทีนะครับ 6-15 เท่า นี่คือเหตุผลว่าทำไมเรื่องนี้ถึงเป็นเรื่องคอขาดบาดตายที่ต้องรีบจัดการเลย
แต่ในความน่ากังวลก็ยังมีข่าวดีครับ นั่นก็คือเรามีแนวทางที่ชัดเจนมากๆว่าจะลดความเสี่ยงนี้ได้อย่างไร
คำแนะนำจาก NIH บอกว่าให้โฟกัสที่การปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ 5 เรื่องหลักๆ ครับ 1. ออกกำลังกายให้ได้สม่ำเสมอ 2. ปรับเรื่องอาหารการกิน หันมากินอาหารที่ดีต่อสุขภาพมากขึ้น อย่างพวกอาหารเมดิเตอร์เรเนียนที่เน้นผักผลไม้ 3. คือต้องเลิกบุหรี่ให้เด็ดขาด 4. ลดแอลกอฮอล์ลง และสุดท้ายคือหาวิธีจัดการความเครียดของตัวเองครับ และเพื่อให้เห็นภาพว่ามันได้ผลแค่ไหนนะครับ เอาแค่เรื่องเดียวก่อน แค่การปรับอาหารมากินแบบเมดิเตอร์เรเนียนเนี่ยนะ รู้ไหมครับว่ามันลดความเสี่ยงที่จะเป็น Stroke ซ้ำได้ถึง 40%หรืออาจจะมากกว่านั้นอีก โอ้โห นี่คือพลังของการเปลี่ยนแปลงที่เราทำได้ด้วยตัวเองจริง ๆ ครับ ทีนี้มาถึงเรื่องการสูบบุหรี่บ้าง แน่นอนว่ามันเพิ่มความเสี่ยงใช่ไหมครับ แต่มันมีข่าวดีแบบสุดๆ ซ่อนอยู่ด้วยนะครับ เพราะไอ้ความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ย มันไม่ได้อยู่กับเราไปตลอดครับ มันสามารถหายไปได้ คือความเสี่ยงมันจะค่อยๆ ลดลงจนกลับมาอยู่ในระดับเดียวกับคนที่ไม่เคยสูบบุหรี่เลย ภายในเวลาแค่ 4-5 ปีหลังเลิก นี่เป็นอะไรที่ให้กำลังใจมากๆเลยนะครับว่ามันยังไม่สายเกินไปที่จะเริ่ม แน่นอนครับ พูดเนี่ยมันง่าย แต่การจะเปลี่ยนพฤติกรรมที่ทำมาทั้งชีวิตเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย NIH เองก็ยอมรับในจุดนี้ครับ เขาบอกว่าการจะทำให้สำเร็จได้แบบยั่งยืนเนี่ย มันต้องทำกันเป็นทีม ต้องมีการวางแผนที่เหมาะกับคนคนนั้นจริง ๆ แล้วก็ต้องได้รับแรงสนับสนุนจากทุกฝ่าย ทั้งทีมหมอพยาบาล ครอบครัว แล้วก็ที่สำคัญคือกำลังใจจากตัวเองด้วยครับ สุดท้ายนี้นะครับ เส้นทางของการฟื้นฟูหลัง Stroke อาจจะดูยาวไกลแล้วก็ซับซ้อนมากๆก็จริง แต่เส้นทางของการป้องกันเนี่ยมันชัดเจนกว่านั้นเยอะเลย และมันก็อยู่ในมือของเราทุกคนด้วยครับ เลยอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามให้ไปลองคิดกันดูว่า ถ้าเลือกได้แค่อย่างเดียว มีการเปลี่ยนแปลงอะไรแค่หนึ่งอย่าง ที่คุ้มค่าพอที่เราจะเริ่มทำตั้งแต่วันนี้ เพื่ออนาคตสุขภาพที่ดีกว่าของเราเอง